แต่ว่านี่นะครับไฟป่าลุกลามหนักเลยครับกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งดับไฟป่าตีดอยบ้านไม้ตำบลวังเงินอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางครับซึ่งเป็นอยู่เขตติดต่อระหว่างลำปางและก็
อื้อฮื
แปร่นะครับแต่โซนเนี้ยเป็นโซนของจังหวัดลำปางเฮา
อ เจ้า
อยู่ในพื้นที่ของตำบลวังเงินนะครับ
เจ้า เราก็จะหันได้ว่า
ครับ
ภาพ หันได้ชัดเลยว่าไฟป่าเนี่ยลุกลามเป็นวงกว้าง
ใช่ครับผม
คือกินพื้นที่ไปหลายดอยเลยเจ้า ไอ้ดิว
อือฮึ
โห
ครับผมเหตุการณ์นี่นะครับเกิดขึ้นเมื่อตะวานี่ครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่หกมีนาคมสองพันสิบแปดนะครับซึ่งต้องขอขอบคุณนะครับภาพนะครับจากทางด้านของเอ่อซึ่งเป็นน้องกู้ภัยนะครับในพื้นที่ก็ได้ขอภาพมานะครับก็หันภาพแล้วโอ้โห
เจ้า นี่สะท้อนหลายๆอย่าง
แดงทั้งดอยเลยนะครับ แล้วก็ที่นี่ครับก็ทำให้จุดความร้อนในพื้นที่ของจังหวัดลำปางของเฮาเพิ่มสูงขึ้นตัว
เจ้า
นะครับหกมีนาคมสองพันสิบแปดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกา
เจ้า
นะครับพบจุดความร้อนในพื้นที่ของจังหวัดลำปางห้าร้อยแปดจุดนะครับ
ห้าร้อยแปดจุดนี่เหมือนจะสูงสุดกว่าแบบ
อ่า อือฮึ
ทุกๆปีก็ไอ้ดิว เฮาบ่เคย เฮาบ่เคยทะลุขนาดนี้เนาะ
ปีอือฮะ ปีนี้เยอะ
ปีนี้อะมันหนักขนาดนี้หรอ
ไฟหนักนะครับเปิ้น ยิ่งว่าหรือยิ่งยุนะครับเพราะ
เออ
ก่อนหน้าหั้นนะครับเมื่อช่วงของปลายปลายปีเนาะก็มีการประกาศจากจังหวัดลำปางของเฮาแล้วนะครับว่าห้ามเผา
เจ้า อืม
นะฮะตั้งแต่ต้นมกราคมจนถึงพฤษภาคม
เออ
ก็ยังบ่ฟังก็ยังมีการเผาอยู่ต่อเนื่อง
แต่ทำไมยังมีการเผาอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดก็มีประกาศแหมครับผม
เจ้า
อือฮึ
จากจังหวัดลำปางนะเจ้าประกาศเรื่องการห้ามบ่ฮื้อบุคคลใดคนหนึ่งเนี่ยเผาป่าหรือเข้าไปกระทำการใดๆในเขตป่าในพื้นที่จังหวัดลำปางก็คือห้ามเข้าไปเลยไหนเดี๋ยว
ครับ เออ
ตามที่ประกาศจังหวัดลำปางเรื่องห้ามเผาแล้วก็เผาป่าและพื้นที่โล่ง
ครับ
ยกเว้นพื้นที่ตามแผนการบริหารจัดการเชื้อเพลิงประกาศเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกำหนดให้ทั้งสิบสามอำเภอในในทุกพื้นที่ของจังหวัดลำปางตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจ้าผู้ใดฝ่าฝืนประกาศจังหวัดลำปางถือเป็นการกระทำผิดกฎหมายตามแนบท้ายประกาศนั่น
ครับ ครับ ครับ
โดยปรากฏว่าสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่จังหวัดลำปางในห้วงของวันที่หนึ่งถึงห้ามีนาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยได้เกิดจุดความร้อนในทุกพื้นที่เป็นอันดับต้นๆของภาคเหนือและในระดับประเทศจะมีแนวโน้มทวีความรุนแรงเพิ่มนักขึ้นอันเป็นผลสืบเนื่องมาจากความแห้งแล้งการเผาเศษวัชพืชและวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร
ครับทีนี้ทางด้านของการเผาในพื้นที่โล่งเนี่ยเปิ้นบอกว่าบ่ได้มีการป้องกันจนเกิดการลุกลามเข้าไปในเขตป่าหรือว่ามีเจตนาจุดไฟเผาป่าเพื่อหวังผลประโยชน์อื่นใดนั่นนะครับบ่ว่าจะเป็นหาของป่าก็ดีสร้างความเสียหายต่อพื้นที่ป่าไม้โดยเฉพาะพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเป็นบริเวณกว้างเลยก่อให้เกิดปัญหาไฟป่าครับและก็หมอกควันรวมถึงปริมาณค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ
เจ้า
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเกินกว่ามาตรฐานอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรบัดเดี๋ยวปาไป
เจ้า
ห หกสิบเจ็ดสิบ กว่าแล้วนะฮะ
โอ้แม่นแล้วเจ้า
ปกคลุมพื้นที่และก็มีแนวโน้มสูงขึ้นส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนโดยตรงครับ
เจ้า
ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัย แก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันของจังหวัดลำปางตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ได้มีการอาศัยอำนาจตามพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับแล้วก็ประกอบมาตราต่างๆเนี่ยฮะนะฮะอันนี้เราบอกอู้ถึงแล้วเนาะ
เจ้า
ตอนนี้ก็คือเอาง่ายๆเปิ้นห้ามเข้าป่า ปิดป่านะครับในพื้นที่ของ
อืม เพราะว่า
สามสิบสามป่า ในพื้นที่สิบสามอำเภอ
มัน มันวิกฤตมากจริงๆอะเจ้าตอนเนี้ยก็คือแบบอื้อฮือครอบคลุมทั้งสิบสามอำเภอเนี่ยเนาะ
อือฮึ ครับ อ่าฮะ
คือถ้าบ่แย่จีเอียมันบ่ได้แล้วตอนเนี้ยคือการเผาเนี่ยมีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
แล้วมีคลิปนี่อาจจะบ่ใช่ที่บ้านเฮาเจ้าไอ้เดียว
ครับก็คือเป็นพื้นที่ใกล้เคียงเลยฮะ
อ่าตี้ละปูน
ครับ
ไปพอภาพมุมสูงจากโดรนของทีมอาสาดับไฟป่ามูลนิธิกระจกเงาพอนี่เจ้าไอ้เดียว
ครับผมเป็นคนใส่ชุดสีแดงครับ
ในรูปเนี่ย คนเนี่ย
อือฮึ
กำลังจุดไฟเผาป่าตีอำเภอลี้จังหวัดละปูนเกิดขึ้นแต่ว่านี่
ครับ
ขู่แค่คนคนเดียวอ่ะเจ้าไอ้ดิว
อ่าฮะ
สามารถเผาป่าแล้วก็ทำให้เกิดความการลุกลามได้ถึงขนาดเนี้ย
อ่าฮะ
เนี่ย
เนื่องจากว่า
อันนี้คือบ่ฮู้ตัวมันก็เป็นลักทายมันก็
บะบ่ฮู้ตัวเปิ้นใจโดรนบินนะครับเนื่องจากว่าภาพเนี่ยนะครับเฮาได้มาจากทีมกระจกเงาซึ่งเป็นอาสาดับไฟป่าในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับซึ่งจะเป็นเขตติดต่อในส่วนของอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางครับ
อืม
แต่ว่านี้ก็ได้มีการเผยแพร่นะครับภาพนี้นะครับโอ้โหเป็นภาพมุมสูงโดรนครับก็ได้หันพฤติกรรมของป้อจายคนหนึ่ง นะครับซึ่งใส่เสื้อสีแดง
อืม
อ๋อฮะเสื้อสีแดงเนี่ย คนที่ใส่
ใส่เตียวขายาวเห็นนะ
นะครับจะจะอำพรางอะไรอย่างก็จะให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นทีมเหยี่ยวไฟไฟป่าก็
อืม
เพราะเหยี่ยวไฟเปิดใส่เสื้อสีแดงเหมือนกันปรากฏว่าเจ้านี่นะครับโอ้โหจากโดรนอาสาไฟป่า
อืม เจ้า
มูลนิธิกระจกเงาได้จับชายชุดสีแดงกำลังจุดไฟเผาป่าตีละปูนเจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัว
อืม
ล่าสุดมีรายงานนะครับจากนายอรรถพล เจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ
เจ้า
กล่าวถึงกรณีโดรนของทีมอาสาดับไฟป่ามูลนิธิกระจกเงาสามารถจับปอจายใส่เสื้อสีแดงเนี่ยกำลังจุดไฟเผาป่าเตรียมเพอรี่ได้ตะวานี่นะครับว่าตรวจสอบนะครับจากการตรวจสอบของกรมอุทยานเนี่ยพบว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในพื้นที่แปลงตีทำกินสวนลำไย
อ
ติดกับืแนวเขตนะครับป่าสงวนแห่งชาติแม่ป่าแมลี่ซึ่งอยู่ในนอกเขตป่าอนุรักษ์นะครับแต่ทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกเนี่ยได้จับตัวผู้กระทำผิดส่งดำเนินคดีแล้ว
ม อืม
โดยเรื่องนี้นายอำเภอลี่จังหวัดลำพูนได้รับทราบแล้วอยู่ในระหว่างดำเนินการสอบปากคำนี่แหละฮะอยู่ในพื้นที่
เจ้า แต่เป็นเสื้อแขนสั้นนะถ้าเยอะไฟบนใส่เสื้อแขนยาวเนาะ
อ่าฮะ ถูกต้อง
อันนี้เหมือนใส่แขนสั้นนะน่าจะ
นะครับอันนี้อย่าเข้าใจผิดนะครับบาใจเจ้าหน้าที่นะอันนี้คือเจ้าบ้านเลยครับใส่เสื้อสีแดงแล้วพื้นที่นี่เป็นพื้นที่สวนบลำไยของเจ้าบ้าน
อืม เจ้า
อำเภอลี่อยู่ติดกันกับอำเภอแม่พริกโซนฮั่น นะครับผมอ่าโซติดอำเภอเสริมงามตัวเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
นะฮะโซนนี้ตัว หมอกควันนะครับก็ มันตึงไปหากันนะ
ใช่ มันก็ปกคลุม
เออ
มันลอยขึ้นไปแล้วมันก็ไม่ได้ไปไหน
ครับ
มันก็ปีกมาแล้วก็กระจายไป
ครับผม ครับ
บริเวณใกล้เคียงนะเจ้าโอ้โห
อ่าฮะ ซึ่งทางด้านของในพื้นที่ของจังหวัดลำปางเฮาก็เช่นเดียวกันนะครับเนาะก็จะต้องมีการช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วครับเฮาก็บ่ฮู้จะตอบจะต้องบอกจะใดนะครับโดยล่าสุดเนี่ยทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางก็ได้ออกประกาศแห่งฉบับหนึ่งที่เฮาได้อู้ไปนั่นก็คือเรื่องของประกาศห้ามเข้าในพื้นที่ป่า
เจ้า
สิบสามอำเภอเลย